สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่ เคารพทุกท่านนะฮะ ก่อนที่จะมารับฟังเรื่องราวที่ผมจะ เล่าให้ ท่านผู้ชม ได้ฟังกันนั้นนะครับ อย่าลืม กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆให้ ทุกท่านได้รับชมรับ ฟังกันต่อไปนะครับผม เรื่องที่ผมจะมาเล่าในวันนี้ก็คือ ตำนานธชัคคปริตรนะครับผม นะ ก่อนอื่นที่ผมจะเล่าไปประการใดนั้น ก็โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะฮะ แล้วก็ ถ้าผมพูดผิดพลาดไปประการใดประการหนึ่งก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมนะ เรามาเริ่มเล่ากันเลยนะครับผมธชัคคปริตร คือพระปริตรยอดธง เป็นพระปริตรที่กล่าวถึงเรื่องที่เทวดาชั้นดาวดึงส์ แหงนดูยอดธงของพระอินทร์ ในสงครามระหว่างเทวดากับอสูร และแนะนำให้ภิกษุระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรม และ พระสงฆ์ ในเวลาเกิดความสะดุ้งกลัวเมื่ออยู่ในป่า โคนไม้ หรือเรือนว่าง พระอรรถกถาจารย์ได้กล่าวว่า พระปริตรนี้สามารถคุ้มครองผู้ที่ ตกจากที่สูงได้ และเล่าเรื่องที่เกิดในประเทศศรีลังกาว่า เมื่อพระภิกษุช่วยกันโบกปูนพระเจดีย์ ชื่อว่า ทีมวาปี มีพระรูปหนึ่งพลัดตกจากพระเจดีย์ พระที่ยืนอยู่ข้างล่างได้รีบบอก ท่านจงระลึกถึงธชัคคปริตรเถิด พระพลัดตกได้กล่าวว่า ขอธชัคคปริตร จงคุ้มครองข้าพเจ้า ขณะนั้น อิฐสองก้อนในพระเจดีย์ ได้ยื่นออกมารองรับเท้าของท่าน เมื่อพระรูปอื่น กันนำบันไดมารับพระรูปนั้นลงไปแล้ว อิฐสองก้อนนั้นได้เคลื่อนกลับไปสถานที่เดิมนะครับผม ตำนานนะฮะธชัคคปริตรนะ ที่กล่าวถึงนะ เทวดานะชั้นดาวดึงส์แหงนดูยอดธงของพระอินทร์นะ ในสงครามระหว่างเทวดากับอสูรนะครับผม ก็จบลงแล้วนะครับ ก็ผมก็เล่าสั้นๆนะครับมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก่อนที่จะจากกันไปณคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้กดติดตามในช่องของผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆให้ท่านผู้ชมผู้ฟังให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้รับชมรับฟังได้เรียนรู้นะฮะถึงพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต่อไปในอนาคตนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ